นายกถูกหวยรวยเอง งวดที่แล้วพญาเต่างอยให้โชค งวดนี้ให้เลขเด็ดกฐินตรงเลขมงคล เกลี้ยงแผง เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 30 ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศก่อนวันหวยออกว่าที่บริเวณสวนสาธารณะริมน้ำพุ รูปปั้นพญาเต่างอย บ้านเต่างอย ตำบลเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ยังมีประชาชนเดินทางมาไหว้และนำสิ่งของมาทำพิธีถวาย บางรายมีโชคลาภในงวดที่ผ่านมานำเครื่องเซ่นไหว้มาไหว้กันอย่างมาก นายเกษม เคนะอ่อน ประธานสภาวัฒนธรรม ตำบลเต่างอย กล่าวว่า ทุกวันนี้มีประชาชนจากทุกภาคของประเทศ มีทั้งเคยรวยจากการถูกลอตเตอรี่นับ10 ล้านบาทมาแก้บน และรางวัลที่ 2 และรางวัลที่ 1 นำเต่าบริวารมาถวาย บางรายมาร่วมทำบุญถวายกฐินที่ทางอำเภอเต่างอยและอบต.เต่างอยจะทอดถวายในวันที่ 13-14 พฤศจิกายนนี้ เพื่อสร้างเจดีย์พระมหากัสสปะที่วัดเต่างอย นอกจากนั้นในช่วงเช้าวันนี้มีผู้ที่ถูกรางวัลที่ 1 จากจังหวัดร้อยเอ็ดได้เดินทางทำบุญและไหว้เพื่อแก้บนอย่างที่ทำแล้วทุกครั้งก่อนหวยออก นายบุญเตรียมงอยผาลา นายกอบต.เต่างอยกล่าวว่าทุกวันจะมาคอยดูแลที่บริเวณพญาเต่างอย เพื่อคอยอำนวยความสะดวกกับประชาชนที่เดินทางมาไหว้เพื่อขอโชคลาภ นอกจากนั้นยังมีการตั้งกองกฐินขึ้นที่นี่ โดยจะมีการทอดถวายในวันที่ 13-14 พฤศจิกายน เพื่อสมทบสร้างเจดีย์พระมหากัสสปะที่ยังไม่แล้วเสร็จให้เรียบร้อย โดยเมื่อเช้าที่ผ่านมาได้มีผู้ที่เคยถูกหวยรวยจากรางวัลที่ 1 มาสอบถามยอดกฐินว่าขณะนี้มีเท่าไหร่ จากการตรวจสอบยอดบัญชีทั้งหมดมียอด 123,155 บาท จากนั้นได้เดินออกไปซื้อลอตเตอรี่จำนวนหลายใบ ส่งผลให้คอหวยที่อยู่บริเวณนั้นออกหาซื้อเลขดังกล่าวด้วยจนหมดแผง ทั้งนี้ในส่วนหวยหรือลอตเตอรี่นั้นผู้มากราบไหว้จะถูกกันแทบทุกงวด แต่รางวัลใหญ่มักไม่กล้าบอกเพราะเกรงกลัวอันตราย กว่าจะรู้ก็วันที่ผู้โชคดีเดินทางมาแก้บน และงวดที่ผ่านมาตนก็ถูกลอตเตอรี่เล็กน้อย เลขหน้า 3 ตัว และเลขท้าย 3 ตัว ราว 20 ใบ ถือว่ามีโชคทุกครั้ง สำหรับงวดนี้ก็คิดว่าจะซื้อเลข วันทอดกฐิน 13-14 เพราะก่อนหน้านั้นมีคนบอกว่าท่านพญาเต่างอยเข้าฝัน หากตั้งหรือทอดกฐินวันนั้นจะมีโชคก็เลยซื้อ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวตรงกับเลขมงคลไม่มีจำหน่ายแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ตลอดทั้งวันจะมีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ไม่ขาดสาย บรรยากาศยังคึกคัก บางรายยังมานอนเฝ้ารักษาศีลจนถึงวันสุดท้ายก็มี ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวกับเลขมงคล โดยเฉพาะเลข 9 หลัก 10 ไม่มีจำหน่ายแม้แต่ใบเดียว เพราะเชื่อว่าเลข 9 จะให้โชคด้วย คอหวยรายหนึ่งกล่าว อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆที่เรานำมาฝากทุกคน